อันนี้ก็คือลองมาตรวจจับแมลงนะคะ เนื่องจากว่ามันมีพบบั่วระบาด ถ้าเราดูแบบผิวเผินเนี่ย ข้าวอ่ะจะดูเขียวนะคะ จะเหมือนไม่ได้มีหลอดหอมอะไร แต่ถ้าเราไปดูสังเกตจริงๆ ข้าวเราจะเป็นหลอดหอม แต่ว่าเป็นไม่ค่อยเยอะ เพราะฉะนั้น เนี่ยข้าวอายุ 34 วันก็เลยฉีดยาสารชีวพันธุ์ไป2เที่ยวนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะฉีดเป็นสารเคมี แต่ก่อนที่จะฉีดสารเคมีเนี่ย เราก็เลยจะมาดูว่าไอ้แมลงอะค่ะ ที่เป็นศัตรูพืชเนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนก่อนที่เราจะฉีด สารเคมี แต่เรามาตรวจแล้วว่า ในนาน่ะ มันพบบั่ว ซึ่งแมลงที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นตัวห้ามหรือตัวเบียนะมันไม่สามารถที่จะกินบั่วหมดได้ เพราะฉะนั้นก็เลย ตัดสินใจในการที่จะฉีดสารเคมีในล็อตนี้นะคะ แล้วอีก 10 วันเราจะใช้ บิวเรีย เพื่อทำการฉีดอีกทีนึง นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ แปลงนาของดิฉันเนี่ย จะฉีดสารเคมีเนื่องจากว่าแมลงบั่วระบาด นะคะ ทุกที่ข้าวตอนนี้อายุ 34 วันที่ผ่านมาเราใช้ยาสารชีวพันธุ์มา2รอบ แล้วเรา รู้ว่าพอเรามาตรวจแปลงปุ๊บอะแมลงบั่วมันค่อนข้างที่จะระบาดมาก เราก็เลยตัดสินใจที่จะใช้สารเคมีตัด1รอบนะคะ เพื่อทำการ กำจัดแมลงตัวบินนะคะ จากการที่เรามาสำรวจเนี่ยค่ะ เราจะดูเห็นเลยว่า ไอ้ตัวบั่วเนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ลักษณะของตัวบั่วก็คือตัวเหมือนยุงและเป็นสีส้ม นะคะ ตัวเหมือนยุงและเป็นสีส้ม ตอนนั้นก็คือ เนี่ยค่ะ ตัวเหมือนยุงจะเป็นสีส้มๆเนี่ย ลักษณะจะเป็นตัวเหมือนยุงแล้วเป็นสีส้มนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีไอ้ตัวที่ปอกขาวๆเนี่ย มันก็คือว่า มันเป็น ที่มันฝังตัวเข้าไปแล้ว นะคะ มันก็เลยลอกคราบ และไอ้ตัวเนี้ยมันก็บินไปจับ ในต้นต่อไปคือไอ้ตรงที่ข้าวแตกกอ มันจะกินอีกเราก็เลยต้องการกำจัดมันไปซะ นะคะ แต่ที่เราตรวจดูเนี่ย มันก็จะมีพวก แมงกะบี้ซึ่งทำให้เกิดหนอนนะคะ แล้วเราก็เจอหนอน1ตัวด้วย พอเจอหนอนเสร็จแล้วก็จะมีตัวห้ามตัวเบียน ครั้งแรกที่เราใช้สารชีวพันธุ์เนี่ย ข้าวเราก็จะค่อนข้างมีตัวห้ามตัวเบียนค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เนื่องจากว่ามันมีแมลงบั่วระบาด ไอตัวห้ามตัวเบียนต่างๆ เนี่ยมันกินไม่หมด มันกินไม่ทัน เราก็เลยต้องใช้สารเคมี นะคะ เราจะเห็นว่าข้าวเขียว ถ้าเรามองตามทุ่งไปเราจะเห็นข้าวเขียว นะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีหลอดหอมแต่เป็นไม่เยอะ ตอนนี้ข้าว 34 วันเราดูมองไม่ค่อยเยอะ แต่พอข้าวช่วง 45 วันหรือ 50 วันช่วงเนี้ย เราจะเห็นหลอดหอมค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องฉีดทุก 10 วัน นะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้น หลังจากที่เราฉีดในครั้งนี้แล้วอีก 10 วันนะคะ นับจากวันนี้ไปเราจะใช้บิวเรียลงทั้งหมด เพื่อป้องกันกำจัด แมลงบินต่างๆ ไม่ว่าที่จะมาทำลายเป็นพวกศัตรูพืชศัตรูข้าวอะไรประมาณนี้นะ เราจะใช้สารชีวพันธุ์ ต่อไปนะคะ